ก็จริงๆไอ้พื้นที่นี้จังมันมาจากคำว่าพื้นที่สร้างสรรค์นะ แต่พื้นที่สร้างสรรค์ก็คือเป็นการเปิดพื้นที่ให้เกิดการสร้างสรรค์ของกลุ่มคนต่างๆอันนี้การสร้างสรรค์ก็คือการผลิตสื่อชนิดหนึ่งเพราะว่ามันต้องการจะสื่อสารเรื่องราวในพื้นที่ออกไปสู่คนข้างนอกหรือคนในพื้นที่ด้วยกันเอง งั้นในแง่ของการเปิดพื้นที่มันก็จะบูรณาการสื่อต่างๆเข้ามา สื่อทุกประเภทที่เราเรียกมันว่าสื่อก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่ได้หมดอยู่แล้วเช่นสื่อเรื่องบุคคลสื่อศิลปวัฒนธรรมสื่ออะไรทุกอย่างมันก็มาเปิดเผยตัวเองในพื้นที่นี้ออกมาอันนี้ไอ้การสื่อสารอันเนี้ยมันจะมีวงจรของมันก็คือว่ามันพอมันเปิดพื้นที่ต้นทางหรือต้นทุนของมันก็คือในพื้นที่ถ้าในพื้นที่นั้นมันมีเรื่องศิลปวัฒนธรรมมันก็จะเป็นต้นทุนเรื่องศิลปวัฒนธรรมถ้าต้นทุนมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สันติภาพอย่างภาคใต้ต้นทุนก็จะเป็นเรื่องสันติภาพนะครับก็คือมันแต่ละต้นทุนก็จะต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ คราวนี้พอเราเปิดพื้นที่มันก็จะเป็นการเอาต้นทุนนี้ออกมา มันก็จะมีกระบวนการเราจะเอาต้นทุนเหล่านี้ออกมายังไงเพื่อสื่อสารมันก็จะมีการทำงานกับเด็กกับเยาวชนกับชุมชนพอมีการทำงานกับเด็กเยาวชนชุมชนขั้นตอนต่อไปคือแล้วเขาจะเอามาสื่อสารยังไงก็ต้องผ่าน สื่อคราวนี้สื่อมันก็มีทุกแบบอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นสื่อสมัยเก่าสื่อสมัยใหม่สื่อที่สื่อโดยตรงหรือสื่อผ่านสื่อสารมวลชนอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็แล้วแต่พอมันเกิดการผลิตสื่อเหล่านี้ออกมาปั๊บมันก็ต้องมีการเอาออกมาสื่อสารสาธารณะมันก็ต้องมีการจัดกิจกรรมในพื้นที่บ้างหรือมีการเชิญสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อเอาข่าวออกมาอันนี้เป็นเรื่องการสื่อสารละพอสื่อสารออกไปปุ๊บมันก็จะวนกลับมาพื้นที่อีกทีหนึ่งอย่างเช่นสมมติถ้าจัดกิจกรรมในพื้นที่เรามีพื้นที่สร้างสรรค์อยู่ที่สวนยางยิ้ม แล้วก็เชิญคนในอบต.มาดูมันก็จะเกิดการพูดกันต่อว่ามันมีสวนยางยิ้มนี้เกิดขึ้นพอมันขยายวงไปข้างนอกการสื่อสารก็คืนกลับมาสู่ชุมชนตัวสวนยางยิ้มก็มีสถานะเป็นสื่ออันหนึ่งก็คือสื่อเรื่องพื้นที่สร้างสรรค์ใช่ไหมครับพอกระบวนการมันครบวงจรมันก็จะกลับมาแบบนี้ก็คือครบตามหลักการสื่อสารมีต้นทางไปจนผู้รับสารแล้วก็มี effective เกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คือกระบวนการสื่อสารมีทั้งหมดจะเห็นว่าในเรื่องของการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องสื่อโดยตรงงั้นมันก็เกี่ยวข้องกับพรบกองทุนสื่อสร้างสรรค์โดยตรงอยู่แล้ว คือถ้าพรบกองทุนสื่อสร้างสรรค์ถูกจำกัดอยู่แค่การมอนิเตอร์รายการทางทีวีจับผิดหนังอะไรเงี้ยมันก็จะมาไม่ถึงตรงนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วในการสื่อสารที่มันจะทำให้เกิด ผลกระทบหรือสิ่งที่มันพัฒนาตัวเด็กเยาวชนและชุมชนได้ถ้ามองในแง่ของการที่มันเป็นการเปิดพื้นที่มันก็จะช่วยให้ กระบวนการของสื่อสร้างสรรค์มันมีผล ต่อคนในระดับต่างๆโดยเฉพาะในระดับชุมชนมากขึ้นถ้าเกิดพรบกองทุนสื่อมันเป็นแบบราชการหรือกำหนดจากส่วนกลางแน่นอนมันคงมองไม่มีมิติของพื้นที่ชุมชนอยู่งั้นจริงๆแล้ว คนที่ทำงานพื้นที่สร้างสรรค์ก็ต้องเข้ามาเชื่อมโยงกับกองทุนสื่อสร้างสรรค์ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้มันเป็นของเขาเองด้วย